โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีข่าวสารหลุดออกมาอีกแล้ว นะครับผมนะสำหรับเรื่องของอะไรครับผมเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหลายคนก็น่าจะมาตามปกนั่นแหละนะครับสำหรับผลใหม่ที่หลุดออกมาเนาะบางคนก็บอกเฮ้ยพี่มันจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาพิสูจน์กันนะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับส่งคลิปนี้ให้พี่ดูนะครับน่าจะเป็นช่องต่างประเทศนะครับที่เขาทำคลิปนี้ออกมานะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูว่า มันเป็นจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ตัดต่อนั่นเองนะครับมาแต่ก่อนไปดูกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับมาพี่ขอวาร์ปไปตรงเกาะเต่าหน่อยละกันนะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คทางด้านของ ผลปีศาจก่อนนะครับที่เปิดขายตอนนี้มีผลอะไรเปิดขายกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับผม ผลยางยืด นะครับแล้วก็มีอะไรอีกไม่มีนะครับผมมีแค่นี้นะครับส่วนสุ่มผลปีศาจมาทีนี้เราขอใช้สูตรพี่ขอใช้สูตร ตามคนดูใน YouTube หน่อยละกันนะครับวิ่งรอบคน3รอบนะครับจากนั้นก็ไปวิ่งรอบเสานะครับ1รอบโอเค1รอบปั๊บเรียบร้อยจากนั้นก็มาสุ่มได้เลยเขาบอกว่าได้ผลโมจิผลเสือนะครับแล้วก็ผลมังกรนั่นเองดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ผลอะไรนั่นเองครับ ได้ผลไฟ ดวงมาแต่ผลไฟนะครับผมใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับโอเคอะเก็บได้ปะเก็บไม่ได้ครับผมต้องวางเท่านั้นครับผมต้องวางโอเค วางไปเพราะว่าตอนนี้พี่อยู่ในส่วนเซิร์ฟทั่วไปนั่นเองนะครับแล้วก็รหัสที่พี่เล่นอยู่เป็นเผ่าไซบอร์ก V4 ตึงๆครับผมโอ้โหได้จากเว็บเลดช็อปมาเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะรีวิวรหัสนี้ให้ดูนะครับว่ามันตึงสักแค่ไหนนะครับในส่วนรหัสนี้เนี่ย เริ่มมาก็จะมีหมัด ก็อตฮิวแมนนะครับ mastery 352 ทุก skill ครับผมครบทุก skill ตึงๆนะครับมาพร้อมกับผลมืดน่าจะตื่นนะผลมืดตื่นนะนี่ skill X skill C skill F ตื่นไม่ตื่นมาเดี๋ยวพี่พาไปเช็คนะครับจะได้รู้กันเลยนะครับไปเช็คที่ NPC ตรงนี้อ่ะโอเคปั๊บตื่นครบทุก skill ครับ ตึงๆเลยบอกเลยว่าตึงๆนะครับตึงจัดๆนะครับผมทีนี้เรามาดู item กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับในส่วน item ก็จะมีดาบคู่เด้ง mastery 375 มีเคียว mastery 350 ดาบเบเซนโตนะครับดาบยามะนะครับดาบจิตะนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ โซกิต้านะครับมีหนังสติ๊กนะครับแล้วก็จะมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับแล้วก็จะมีผลต่างๆไม่ค่อยมีผลตึงๆเท่าไหร่แต่ว่าก็คือจะสุ่มของดีในส่วนรหัสนั่นเองนะครับส่วนหมัดโอ้หมัดก็เป็นตึงๆครับผม เอาจัดเงินเบลี92ล้านโอ้โหเกือบ100ล้านเลยนะเนี่ยนะครับแล้วก็ ในส่วนเงิน ม่วง 94,000 นะครับเลเวลตันเนาะแล้วก็แปดนะครับเป็นเผ่าไซบอกนะครับค่าพลังตามนี้เฮ้ยอะไรรีวะเดี๋ยวพี่ไปดูวาเลนไทน์ช็อปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันรีแล้วนะครับโอเคไปดูที่ว่า มีอะไรมาขายในวาเลนไทน์ช็อปนั่นเองขอให้เป็นของดีๆนะครับมาปั๊บปั๊บปั๊บไอ้เขามากันเต็มเลย เขามากันเต็มเลยดูซิอุ้ย อุ้ยมาเดี๋ยวพี่ขอซื้อไว้รหัสนี้เลยนะครับสำหรับผ้าคลุมสีชมพูเนาะนี่อ้าวไม่พอพอหรือไม่พอมีไหมเนี่ยโทเค็นมีไหมเนี่ยโอ้โหโทเค็นไม่มีลืมไป กูเปิดขายเวลา3 ทุ่มพี่อัดคลิปเวลา3 ทุ่มนะครับ โคตรเอานะส่วนวิธีการซื้อเผ่า V4 เผ่าไซบอกตึงๆแบบพี่เนี่ยนะครับซื้อยังไงมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเว็บจริงก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอเลย นะครับผมเข้ามากดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยจากนั้นกดที่เติมเงินตรงนี้เราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับแล้วก็ กดอ่างเปาแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ทำลิงก์ซองอ่างเปาเข้ามาแล้วก็กดเติมเงินนะครับตามจำนวนเลยนะครับถ้าเราจะซื้อเผ่าไซบอกคือเติม699นะพอเติมเสร็จยืนยันเสร็จก็กดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้วิธีการซื้อยังไงก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมกดสั่งซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสนะครับถ้ารหัสนั้นเข้าไม่ได้เราสามารถเอาวิดีโอที่เราอัดไว้เนี่ยแต่เริ่มจนเข้ารหัสนับเริ่มซื้อจนเข้ารหัสเป็นคลิปเดียวกันเนี่ยเราสามารถเอามาเคลมได้นั่นเองตอนนี้ก็จะมีเผ่าไซบอกเผ่าคูณ V4 ตึงๆนะครับรีบๆมาจัดนะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะเนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวหมดนะพี่บอกเลยมีดาบคู่เด้งแล้วก็จะมีสำหรับเผ่า V4 สำหรับงบน้อยนะครับสุ่มไก่ตันเผ่า V4 แบบไม่มีเกลือนะครับฟังไม่ผิดนะครับไม่มีเกลือนะครับยังไงก็ได้รหัสครับแต่ว่าได้มีโอกาสได้เผ่า V4 เนี่ยแค่ 0.3% เท่านั้นครับอยู่ที่ดวงล้วนๆแต่ว่าไม่มีเกลือนะน้องๆยังไงก็ชอบแน่นอนสำหรับอันนี้ส่วนใครที่อยากซื้อแบบลุ้นเผ่า V4 นะครับลุ้นเผ่ามนุษย์เผ่ามิงเผ่าเงือกเผ่าสกายเปียข้างในก็สามารถมาสุ่มในราคา599ได้นะครับประมาณนี้โอเคนะครับทีนี้มาเรามาดูวิดีโอกันดีกว่านะครับที่น้องๆส่งให้พี่มานะครับก็คือหลุดมาจาก TikTok นั่นเอง นะครับก็คือ พี่ดูคลิปละ1รอบก็คือเขาจะเปิดร้านค้า ผลปีศาจขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนดูอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยนะดูไปพร้อมกันเลยนะครับเนี่ยเขาเลื่อนไปแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวพี่ดูแต่แรกนะ อ่ะ พอเขาเลื่อนมาปุ๊บเห็นไหมข้างล่างสุดมันเป็นผลแก๊สครับนี่ผลแก๊สดูของจริงแต่ว่าพี่ว่าน่าจะตัดต่อนะน่าจะตัดต่อ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มานะครับพี่เปิดดูร้านค้าเมื่อกี้ก็ไม่มีนะครับเนี่ยปะดูนะ ปั๊บแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมตัดเนียนอย่างวะดูดิดูนะตอนเลื่อนมานะปั๊บดูดีๆนะปั๊บ นี่ดูเฮ้ยผลแก๊สใหม่ เอาดีๆ เฮ้ย ดูเนี่ยผลแก๊สใหม่เวอร์ไปเป้า เฮ้ย เนี่ยดู เด็ โอ้โหแล้วถ้าตัดต่อเนียนเกินแล้วก็ที่สำคัญดู เขาโชว์ skill ครับ เฮ้ย นี่มันผลไฟตื่นบอดี้ผลไฟตื่นบอดี้ เฮ้ยดูข้างล่างเฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอะไรเดี๋ยวแต่พี่ว่า 99% อ่ะตัดต่อนะดูดิ ข้างล่างมันเป็นผลแก๊สเว้ยสีม่วงเลยดูดิ สีม่วงอมชมพูดูข้างล่างสังเกตดีๆเห็นนะน่ะ เห็นปะเฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ยเอาดีๆดูดิ มาโชว์ skill X skill อะไรกับ skill C เฮ้ย นี่ ทำเป็นเล่นไปนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับสำหรับผลแก๊สนะครับที่หลุดออกมาจาก TikTok นะโอ้โหวัยรุ่น TikTok อีกแล้ว วัยรุ่น TikTok อีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปกันด้วยนะครับพี่ก็ นำมารีวิวนะครับแต่ว่าก็ให้น้องๆตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับส่วนพี่ก็ว่าตัดต่อนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าแบบแต่ว่าตัดต่อก็เนียนนะดูดิ ดูตัวอักษรดูฟอนต์ดูสีดู stroke ของฟอนต์สีข้างๆสีขาวนะครับดู stroke สีดำเห็นปะเนี่ย stroke คือเส้นขอบครับเนี่ยเห็นนะ มันโอ้โหมันแทบเข้ากันเลยนะครับส่วนภาพเนี่ยก็คือ พี่ว่ายังไม่ใช่อ่ะ นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีหลุดอีกแบบหนึ่งมานะครับสำหรับรูปร่างของผลแก๊สเนาะนะครับแต่อันในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ว่า ยังไม่ใช่ครับส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้เผ่าไซบอก V4 เผ่ากูลเผ่า V4 เอ้ย เผ่ากูล V4 ตึงๆนะครับสามารถเข้าลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ เผ่า V4 ตึงๆจากเว็บ Red Shop เองนะครับไม่โกงไม่เกียร์แน่นอน 100% การันตีจากช่องพี่ได้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อน คำว่าสวัสดีครับ